ใน 30 นาทีนี้นะครับคุณจะสามารถเทรด Forex ได้อย่างเป็นแล้วก็เข้าใจได้เลยนะคลิปนี้ผมจะสรุปองค์ความรู้ทั้งหมดที่คุณควรจะรู้ในการเทรด Forex ว่าแต่ละ step เนี่ยคุณควรรู้อะไรบ้างนะครับเพราะคุณจะไม่ได้พลาดเรื่องไหนไปนะครับคือผมเนี่ยก่อนที่ผมจะทำกำไรได้อย่างทุกวันนี้เนี่ย ผมก็พลาดหรือว่าไม่รู้มาหลายเรื่องนะครับกว่าจะได้กำไรแบบที่โชว์ทุกคนดูได้เนี่ย มันมีเรื่องที่พลาดแล้วเรื่องที่ได้เรียนรู้ ในตอนแรกทำไมถึงพลาดผมพลาดเพราะผมไม่รู้ว่าผมต้องรู้อะไร get ไหมเราไม่รู้ว่าเราขาดอะไรเราเลยขาดทุนเราเลยไม่ได้กำไรแต่วันนี้ผมจะบอกทั้งหมดเลยที่คุณต้องรู้แล้วคุณไปศึกษาเชิงลึกเพิ่มได้ พอคุณรู้ว่าคุณต้องรู้อะไรเนี่ยมันง่ายละเพราะคุณรู้แล้วว่าจะไปศึกษาอะไรถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมติคุณไม่รู้ว่ามันมีความรู้นี้ด้วยเหรอแต่คุณขาดทุนไปแล้วคิดว่าจะเป็นยังไงโอ้มันก็ยากเลยถูกไหมครับ วันนี้สรุปรวมเลยว่าคุณต้องรู้อะไรบ้างนะครับสำหรับการเทรด Forex อย่างแรกเลยนะคุณต้องมีพอร์ตก่อนถูกไหม เปิดพอร์ตก่อนนะ พอร์ตเนี่ยเอาไว้เทรดนะครับก็คือเป็นที่พอร์ตเนี่ยเป็นที่ที่คุณเนี่ยจะเติมเงินเข้าไป นะครับเพื่อเทรดนะ เติมเงินเข้าไปเพื่อเทรดนะเงินก็จะอยู่ในพอร์ตของคุณนะครับสมมติคุณเติมไป 1,000 เหรียญ คุณก็มีงบในการเทรด 1,000 เหรียญ โอเคครับอย่างแรกต้องมีก่อนต้องมีพอร์ตถ้าใครอยากเปิดพอร์ตก็กดลิงก์ด้านใต้หรือว่าทักหาแอดมินได้ นะครับทักหาแอดมินได้เลยเนาะโอเคอันแรกมีพอร์ตสำคัญที่สุดนะครับไม่มีพอร์ตคุณเทรดไม่ได้ทีนี้เราเปิดพอร์ตแล้ว องค์ความรู้ไหนที่เราต้องมีนะครับ องค์ความรู้ต่อมานะครับต้องมีคือ 1เขาเรียกว่า skill นะครับ กับ 2 mindset แยกเป็น2อันก่อนนะ มี skill กับ mindset นะครับ2องค์ความรู้นี้ที่ต้องรู้ต่อมา skill เนี่ยให้ความสำคัญนะ คือมันสำคัญหมดนะ มันสำคัญหมดนะครับ skill เนี่ยคุณควรจะรู้ แต่ถามว่าพอคุณอยากจะเทรดได้กำไรแบบหลักหลายหลายแสนต่อเดือนขั้นต่ำหลักแสนต่อเดือนเนี่ย ผมบอกเลย mindset 80 skill 20แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่นะ คุณเอา skill 80 ก่อนแล้ว mindset ค่อยว่ากัน มือใหม่อ่ะต้องรู้ก่อนว่าเราจะเข้าเทรดจังหวะไหน คุณหาจังหวะเข้าเทรดให้เป็นก่อนโอเคไหมครับ ผมแนะนำให้ weight อย่างนี้คือ เอา skill ก่อนให้คุณรู้ก่อนนะครับ skill เนี่ยคืออะไรบ้างนะจะมี2อันอีกนะครับ กราฟเทคนิค นะครับผมจะไม่พยายามพูดยาวเนาะเดี๋ยวมันจะลึกไปนะมีกราฟเทคนิคกับ การ money management มันเรียกว่า money management นะครับ money management นะครับ กราฟเทคนิคคืออะไรนะครับเจาะทีละอย่างนะกราฟเทคนิคคือ เราจะหาว่า เราจะกด buy หรือกด sell เนี่ยฟังให้ละเอียดนะตรงนี้สำคัญมากเลยนะ กราฟเทคนิค คือเราจะ รู้เพื่อให้เราเข้าใจว่า เรากด buy กด sell จุดไหน กดเพราะอะไร TPSL อยู่ตรงไหน อ่ะผมเขียนให้ สำคัญมากไอ้นี่โคตรสำคัญเลยนะ กด buy กด sell 1 เพราะอะไร เทคนิคไหน มันมีหลายเทคนิคนะครับ นะเหมือนผมอะใช้เทคนิค demand supply ก็มีสอนอยู่ในช่องเนาะไปเรียนเพิ่มดู TPSL เท่าไหร่ TP คือจุดทำกำไร SL คือจุดตัดขาดทุนนะครับ ต้องมี เทคนิคคุณเรียนเพื่ออะไร คุณเรียนเพื่อเข้าใจ 3 ข้อนี้ เข้าเพราะอะไรใช้เทคนิคไหน TPSL เท่าไหร่ ถ้าหากคุณกดเทรด สมมุติคุณกด order buy หรือกด order sell โดยที่ไม่รู้ 3 ข้อนี้ คุณจะไม่สามารถจับกำไรได้เลยจากตลาดนี้อย่างยั่งยืน คุณอาจจะทำได้ครั้งสองครั้งเพราะความฟลุกความโชคดี แต่คุณไม่สามารถจับกำไรซ้ำๆได้ คุณจะต้องพอร์ตแตกไม่รู้กี่รอบ นี่คือสำคัญมาก อันนี้คือผมกลั่นจากประสบการณ์ 9 ปีมาบอกทุกคนเลยนะครับ 9 ปีเลยนะ สรุปให้เหลือแค่นี้ใน1 paragraph เนี่ย 9 ปีที่ผมอยากจะบอกทุกคน ทุกคนต้องรู้แค่นี้ แต่บางเนี่ยเหมือนไอ้แค่เนี้ยกด buy กด sell เพราะอะไรเทคนิคไหน TPSL เท่าไหร่เนี่ย กว่าผมจะรู้ก็นานนะ แรกๆผมรู้แค่เทคนิคไหน SL เท่าไหร่ไม่รู้กะเอาTP ก็แล้วแต่นะแล้วแต่โชคชะตา ไอเนี้ยคุณต้องรู้ ทุกวันเนี้ยนะคุณต้องไปเรียนเทคนิคเพื่อรู้ไอ้สีแดงตรงเนี้ย ทีนี้ต่อมานะครับ Money Management คืออะไร คือการบริหารความเสี่ยงนะ แปลเป็นไทย สิ่งที่คุณต้องรู้คืออะไร คุณต้องรู้ว่าคุณเนี่ย กดเทรด ได้ ครั้งละ กี่ล็อต ล็อตคืออะไร ล็อตคือจำนวนที่เราจะกดเทรด สมมุติเวลาคุณจะกดเทรดเนาะ มันจะขึ้นให้กด 0.01 จะมีนะพวกล็อตเนี่ย 0.01 0.02 0.03 04 05 0.1 ไปเรื่อยๆเลยนะ เป็น 0.1 ล็อต หรือกดที่ 1 ล็อตเลยก็ได้ มันปรับได้เลย นะครับ ยิ่งกดเยอะยิ่งได้กำไรเยอะ ยิ่งกดเยอะยิ่งได้กำไรเยอะนะ แต่ยิ่งขาดทุนเยอะเหมือนกัน หมายความว่ายังไง สมมติคุณอยากได้กำไรเยอะ คุณก็ใส่ล็อตสูงๆไป แต่ถ้าเกิดขาดทุน คุณก็ขาดทุนเยอะเท่ากับกำไรที่คุณจะได้ เท่ากับกำไรที่คุณคาดหวังนะ สมมติคุณคาดหวังกำไร 1,000 เหรียญ กดไปปุ๊บ คุณก็มีโอกาสขาดทุน 1,000 เหรียญเหมือนกัน เก็ตไหมครับ คุณเลยต้องบริหารความเสี่ยงว่า ฉันเนี่ยควรกดได้ครั้งละกี่ล็อต ครั้งละกี่ล็อตเนี่ยเป็นสิ่งที่คนเข้าใจผิดด้วย สมมุตินะครับ ผมจะคำนวณคร่าวๆให้นะครับ แต่เดี๋ยวทำคลิปสอนการ Money Management อย่างละเอียดนะ ผมคำนวณคร่าวๆให้นะ สมมุติเนี่ย พอร์ตคุณ มีเงินอยู่ 1,000 เหรียญ โอเคไหม คุณจะกดได้ครั้งละ 0.1 ล็อต คุณจะกดได้ครั้งละ 0.1 หลอต แต่สิ่งที่คนเข้าใจผิดเลยนะแล้วทำให้ไม่เติบโตคืออะไร เขาเข้าใจว่าครั้งละ 0.1 หลอตเนี่ยคือต่อครั้งเลย อ่ะสมมุติกราฟลงมาแบบนี้ เอางี้ดีกว่ากราฟขึ้นไป แล้วเขาอยากจะ buy เขาต้องการกด buy นะเพื่อให้มันขึ้นปุ๊บเราจะได้กำไรถูกไหม การกด 0.1 หลอตคือการกดต่อ 1 แผน คือเขาสามารถกด buy ได้ 0.1 หลอตแค่นี้ แล้วไม่สามารถกดได้อีกเลยเพราะถ้าเกิดกดเพิ่มเกิดอะไรขึ้น มันจะเรียกว่า overtrade มันจะทำให้ขาดทุนเยอะ แต่สิ่งที่มือใหม่ไม่เข้าใจคืออ๋อเข้าใจว่า 0.1 หลอตใช่ไหม ตรงเนี้ยกดไปเลย 0.1 กดไปละ 0.1 ทีนี้ราคาลงมาอีก กดได้อีก 0.1 เอาเขาเข้าใจอย่างนี้ไงว่าอ๋อกดได้ครั้งละ 0.1 ไงก็นี่ไง 0.1 เป็นบาร์โค้ดเลย เนี่ย 0.1 อ่ะ 0.1 0.1 โอ้โหกดเป็นบาร์โค้ดเลยทีละ 0.1 0.1 0.1 อันนี้คือผิดนะครับ ที่เราคำนวณออกมาเนี่ย 0.1 สมมติพอร์ตพันเหรียญนะคำนวณได้ 0.1 เนี่ย มันคือ ต่อ 1 แผน 1 แผนคืออะไรครับ 1 แผนคืออะไร สมมุติผมยกตัวอย่างแผนในห้อง VIP แล้วกันสมมุติมันมี buy 3,000 นะครับถึง 3,500 ระยะ stop loss อยู่ที่ 2998 TP อยู่ที่ 3010 หมายความว่าในโซนตรงเนี้ย แผนเนี้ยคุณกดได้เต็มที่ 0.1 ตั้งแต่ราคา 3,000 ถึง 3,500 กดได้เต็มที่คือ 0.1 คุณอาจจะแบ่งเป็น 0.01 อ่ะอาจจะแบ่งเป็น 0.01 คุณกดแบบเนี้ยได้ 10 ครั้งเลย ก็รวมกันเป็น 0.1 ก็ได้หรือกดทีละ 0.02 ก็กดได้ 5 ครั้งแต่มันห้ามเกิน 0 ห้ามเกิน 0.1 โอเคไหมครับไอ้นี่คือต่อแผนนะ โอเคไหมครับนี่คือการบริหารความเสี่ยงถามว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยมันมายังไงนะครับวิธีคำนวณนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันคลิปหน้านะครับแต่เดี๋ยวผมเอาง่ายๆก่อนว่าออกแผนเท่าไหร่นะเอาแบบลวกๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้แบบลวกๆเงี้ย เทรดแล้วมันพอได้ผมใช้ว่าพอได้แล้วกันแต่มันจะไม่ละเอียดแล้วจะไม่ยั่งยืนนะครับคือผมว่าทุกคนเข้าใจนะ คุณจะจับเงินหลักหมื่น หลักแสนเนี่ย คุณจะมาหัวโล่งๆคุณจะไม่รู้อะไรคุณจะไม่รู้อะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้นะ คนไทยอ่ะเก่งแต่คนไทยมีจุดอ่อนคือไม่ชอบเรียนรู้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักการเรียนรู้ คุณสามารถแซง ไม่ใช่คนไทยนะ คุณสามารถแซงคนไทยแซงคนฝรั่งแซงต่างชาติได้เลย คุณสามารถเทรด กำไรเยอะกว่าคนทั่วไปคุณสามารถเทรดสำเร็จได้เลยถ้าเกิดคุณรักการเรียนรู้ หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ผมบอกว่าให้ต้องไปเรียนละเอียดอีกคลิปนึงนะ เชื่อไหมหลายคนไม่เรียนต่อ แล้วออกจากคลิปไป แล้วก็ไปลองเทรดเองสุดท้ายก็ล้มเหลวเสียตังค์ ทำไมไม่เรียนให้เสร็จแล้วค่อยไปเทรดล่ะ เหมือนผมเป็นคนหนึ่งที่เรียนก่อน6เดือนแรกนะผมซื้อหนังสือมาอ่านผมเรียน6เดือนผมเรียนเลยแล้วผมเริ่มเทรดเดือนแรกผมอยากจับเงินหลักหมื่นเลยตั้งแต่เดือนแรกเพราะอะไร ผมเรียนไง โอเคไหมครับ คนไทยเก่งแต่ไม่ชอบเรียน คนไทยเลยไม่ได้รายได้เท่าที่เขาควรจะได้ คุณที่ดูคลิปนี้คุณเก่งทุกคนคุณมีศักยภาพคุณมีความสามารถ ถ้าคุณรักการเรียนรู้นะยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จโอเคไหมครับฉะนั้นอย่าลืมไปเรียนคลิปต่อไปของผมเนาะมีใน playlist แล้วนะครับ เนาะคือจะมีคลิปเดิมที่ผมทำไว้ชื่อว่าบอกลาพอร์ตแตก 100% นะครับหรือว่าใครอยากเรียนบริหารความเสี่ยงก็ทักหาแอดมินได้หรือว่าจะรอคลิปล่าสุดก็ได้นะครับ อันนี้คือเรื่องของ skill นะครับจะมี2 pattern นะ2อย่างนะกราฟเทคนิคหลักๆที่ผมใช้และทำกำไรได้เยอะมากแล้วก็ง่ายมาก โคตรง่ายเลยผมจะใช้ Demand Supply มีสอนเหมือนกันนะในช่องนะครับ ใครอยู่ถึงสุดท้ายผมมีของแจกนะผมมีโปรโมชั่นมาแจกด้วย นะครับอยู่จบคลิปเดี๋ยวตอนจบคลิปผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแจกโอเคไหม เทคนิคเนี้ยนะครับมันทำให้คุณเทรดกราฟเปล่าเลย แต่ทำกำไรได้ง่ายแล้วก็มั่นคงด้วยนะครับต่อมานะครับ skill อ๋อ mindset ละเมื่อกี้ skill จบไปแล้วเนาะ skill เรารู้แค่นี้พอนะครับ demand supply นะครับ demand supply ก็จะเป็นแตกย่อยเนาะ นะครับ แตกย่อยก่อนนะจะเป็นเรื่องดูเทรน นะครับแล้วก็หาโซน นะครับอ๋อแล้วก็ จบนะแบบง่ายๆเนาะ ต่อมา mindset ครับ mindset คืออะไรนะ mindset แปลว่า ทัศนคติ เรามีชีวิตแบบไหน ชีวิตที่เรามีทุกวันนี้เกิดจากความคิดของเราเมื่ออดีต โอเคไหมครับชีวิตที่เรามีในทุกวันนี้เกิดจากความคิดของเราในอดีตทั้งหมด คุณพอใจกับชีวิตตัวเองตอนนี้ไหมล่ะ ถ้าคุณพอใจกับชีวิตตัวเองตอนนี้ แสดงว่า mindset คุณ ยอดเยี่ยม แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าชีวิตทุกวันนี้มันยังไม่โอเคเงินไม่ค่อยพอใช้มีหนี้มีสินชีวิตก็ไม่ได้ดีเท่าที่เราต้องการหมายความว่าทัศนคติของคุณที่ผ่านมามันไม่ถูกต้อง ความคิดที่ผ่านมาของคุณมันไม่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ คุณต้องเปลี่ยน mindset ทัศนคติหรือว่าความคิดเนี่ยให้เหมือนกับคนสำเร็จ คนสำเร็จไม่ได้เริ่มที่เงินทุน ไม่ได้เริ่มที่ชาติกำเนิดไม่ได้เริ่มที่ครอบครัวที่ดีครับ คนสำเร็จเริ่มต้นจากความคิดที่เหมือนคนสำเร็จ เริ่มจากความคิดที่ดีความคิดที่บวกความคิดที่ก้าวหน้าหรือเรียกว่า growth mindset ถึงประสบความสำเร็จ ผมยกตัวอย่างตัวผมเอง ตัวผมจบมานะไม่ต้องทำงานประจำเพราะผมมี mindset ตั้งแต่ตอนจบม.6 ว่าจบไปผมขอเลยผมจะไม่ทำงานประจำนี่คือ mindset ของผมผมวางทัศนคติของผมว่าจบไปยังไงผมต้องไม่ทำงานประจำผมเลยมาเจอการเทรด และผมเลยเทรดจนประสบความสำเร็จจบมาผมก็ไม่ต้องทำงานประจำเนี่ยเห็นไหมเราวาง mindset แบบไหนวางเป้าหมายแบบไหน มันจะส่งผลต่อชีวิตเรา แต่สมมุติคนอื่นล่ะเพื่อนรุ่นเดียวกันเขาอาจจะวาง mindset ว่าจบไปเนี่ยผมเรียนแพทย์แผนไทยเนาะ เพื่อนรุ่นเดียวกันเขาอาจจะวาง mindset ว่าเฮ้ยจบไปต้องเป็นแพทย์แผนไทยที่เก่ง แพทย์แผนไทยที่รักษาคนแล้วมันหายเลย เขาก็จบไปเขาจะเป็นแพทย์แผนไทยที่เก่งแพทย์แผนไทยตามโรงพยาบาลที่แบบเขาสามารถรักษาคนโดยใช้สมุนไพรได้ แต่ผมอะ mindset คือจบไปผมไม่อยากทำงานประจำผมแค่เรียนไว้โอเคเป็นวิชาแพทย์อะเนาะเรียนไว้ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวแค่นั้น นะครับ เห็นไหมครับวาง mindset แบบไหนคุณก็จะเป็นอย่างนั้น ชีวิตของคุณตอนนี้หมายความว่าแต่ก่อนน่ะ คุณคิดอะไรกับชีวิตไหม ถ้าเกิดคุณคิดว่ายกตัวอย่างนะ มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะ ผมบอกก่อนนะคุณไม่ได้ผิดนะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะเรื่อง mindset อะ แต่คุณคิดยังไงมันก็ได้อย่างนั้นน่ะคุณต้องรับผิดชอบต่อความคิดของคุณ เช่นที่ผ่านมาคุณคิดว่าใช้ชีวิตเรื่อยๆ ชีวิตคุณตอนนี้ก็เรื่อยๆถูกไหม ก็เป็นเหมือนคนค่าเฉลี่ยคนค่าเฉลี่ยเขาใช้ชีวิตยังไง คุณก็จะใช้ชีวิตอย่างนั้นเพราะคนส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตเรื่อยๆ ถูกไหมตื่น 8 โมงเช้าทำงาน 5 โมงเย็นกลับบ้านนอนตื่น 8 โมงเช้า 5 โมงเย็นกลับบ้านนอนเขาก็ happy กับชีวิตอย่างนั้นแล้วคุณ happy ไหม get ไหมครับฉะนั้น mindset สำคัญ mindset เนี่ยมีหลาย part ที่ต้องคุยกัน เรื่องการเงิน mindset เรื่องการจัดการเงิน เรื่องการเทรด และการลงทุน mindset เรื่องชีวิต ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้จะอยู่ในหมวด mindset เรื่องชีวิตนะต้องค่อยๆเรียนนะค่อยๆเรียนฟังพอดแคสต์เอาก็ได้นะครับ ด้านการเงินด้านการลงทุนนะคือติดตามช่องนี้ไว้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอย่างละเอียดทุกอัน นะครับแต่ถ้าเกิดด้านการเทรดด้านการลงทุนเนี่ยเดี๋ยวผมมีแจกท้ายคลิปเนาะว่าต้องไปเรียนฟรีที่ไหน นะครับเนี่ยเรื่องพวกนี้นะครับจริงมีแจกเรื่องชีวิตด้วยเรื่องชีวิตก็ผมก็สอนอยู่แล้วนะครับ แต่ mindset เนี่ยสำคัญมาก mindset สำคัญเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณ อย่างนี้ การเทรดเนี่ยนะมันครึ่งๆเลย การเทรดเนี่ยมันค่อนข้างครึ่งๆเลยว่า ถ้าคุณวาง mindset ไม่ถูกต้อง การที่คุณเทรด Forex เนี่ย มันเป็นได้ทั้งการพนันเลยนะ มันเป็นเส้นบางๆเลยนะกับการลงทุนเนี่ย การเทรด Forex เนี่ยมันบางเลยนะ เป็นเส้นบางมากๆระหว่างการพนันกับการลงทุน ไม่ใช่กฎหมายนะไม่ใช่เรื่องกฎหมายนะแต่หมายถึงเรื่องความคิด ถ้าคุณวางความคิดไม่ถูกต้องคุณจะเทรดแบบนักพนัน นักพนันมีจุดจบยังไงครับ จบไม่สวยถูกไหม แต่นักลงทุนเป็นไงครับโอ้โหรวยวันรวยคืนถูกไหมฉะนั้นเวลาคุณเทรด Forex เนี่ยคุณต้องวาง mindset ให้เป็นนักลงทุน โอเคไหมครับเรื่องนี้สอนกันนานนะนักลงทุนเนี่ยผมสอนชั่วโมงหนึ่งไอ้เรื่อง mindset นักลงทุนเนี่ย นะครับเดี๋ยวค่อยไปเรียนนะดูท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมบอกเรียนที่ไหนนะแต่วันเนี้ยไอ้เนี่ย ตอนแรกอะ่ะผมเข้ามาเทรด ผมคิดว่าตัวเองเป็นนักลงทุนแหละ เทรดไปเทรดมาปุ๊บ พอประสบการณ์เนาะเพราะไอ้ผมรู้ไอ้ข้อเนี้ยกว่าจะรู้เนี่ย 3-4 ปีเลยจากประสบการณ์เนี่ยประมาณ 2-3 ปีประมาณนั้นเข้าใจจริงๆประมาณสัก4 ปีเข้าใจแบบ เข้าใจจนชีวิตก้าวกระโดดอ่ะ4 ปี <laughs> เข้าใจชีวิตก้าวกระโดดอ่ะ4 ปีนะครับ นะแต่ว่าเราก็เข้าใจใน2 ปีแรกอะไรเงี้ยว่าอ๋อจริงๆนักลงทุนกับนักพนันเนี่ย บางทีคุณคิดว่าคุณมาเทรดอ่ะคุณคือนักลงทุน แต่พฤติกรรมอ่ะ นักพนัน เอาง่ายๆ ถ้าคุณคิดว่า คุณจะทำเงินจากตลาดนี้โดยที่ไม่เรียนรู้อะไรเลย คุณจะทำเงินจากตลาดนี้โดยไร้ซึ่งความรู้ คุณคิดแบบนักพนันคุณคือนักพนัน คุณกำเงินมา100คุณกะเอาล้านหนึ่งจากตลาดนี้ นักพนัน ไม่ใช่นักลงทุน ตัวอย่างนะ ฉะนั้นเนี่ยที่ผมกันมานะเรื่องการเงินคืออะไร ก็คือการเรื่องเวลาเรามาเทรดเนาะการเทรดการลงทุนนะเราต้อง แบ่งเงินมาลงทุน แค่นั้น ครับต้องแบ่งเงินให้ถูกต้องเพื่อมาลงทุนนะครับอ่ะโอเค นี่คือทั้งหมดถ้าคุณรู้คุณเทรดสำเร็จได้คุณสามารถทำกำไรเหมือนที่ผมเปิดให้ดูเมื่อต้นคลิปได้เลย นะแบบง่ายๆสบายๆ นะครับเนี่ยคุณรู้แค่นี้ ไม่ต้องคือแค่นี้ถามว่ามันเยอะไหมคือถ้าเกิดไปดู detail อ่ะมันเยอะ นะครับแต่เนี่ยภาพรวมนะคือ3 point เองคือ1เปิดพอร์ต มี skill set มี mindset นะครับเปิดพอร์ตเนี่ยคือผมเลือกมาให้แล้วจริงๆเปิดพอร์ตมันต้องมีการคัดเลือกโบรกเกอร์เนาะ นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ต้องน่าเชื่อถือเพราะคือมันเหมือนกับคุณเลือกธนาคารอ่ะคุณจะสมมติผมเปิดธนาคารวันนี้คุณกล้าฝากเงินกับผมไหม แล้วเราอาจจะเพิ่งเจอกันผมเปิดธนาคารวันนี้เลย สนใจฝากเงินไหมครับคุณก็ไม่กล้าถูกไหมผมอาจจะเชิดเงินคุณก็ได้ การเปิดพอร์ตก็เหมือนกัน การเปิดพอร์ตเนี่ยคุณต้องเลือกโบรกเกอร์ให้ดี โบรกเกอร์ที่เขาจะไม่เชิดเงินคุณน่ะ เหมือนเลือกธนาคารน่ะก็ดูความน่าเชื่อถือดูประวัติ ใช่ไหมผมเลือกมาให้ละนะครับกดลิงก์ด้านล่างเนาะ แล้วคุณไปเลื่อนอ่านประวัติโบรกเกอร์ก็ได้เนาะก็ Top of the World นะปีที่แล้วก็ได้ เทรดอันดับโลกอะไรเงี้ยผมเลือกมาให้แล้วนะครับอันนี้ที่ผมใช้ นะครับ XM นะครับ อ่ะ ทั้งหมดคุณรู้แค่นี้คุณเทรดจับเงินหลักแสนได้แน่นอนนะครับโอ้ดีจังไม่ถึง30นาทีนะครับอ่ะมาท้ายคลิปนี้นะครับผมก็จะมีแจกนะครับของขวัญพิเศษให้กับทุกคนนะครับที่ดูจนจบ นะครับก็ผมมีคอร์สเรียนแจกฟรีนะครับทั้งมือใหม่แล้วก็มือโปรเนาะให้กับทุกคน นะครับก็คอร์สเรียนนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับถ้าเกิดเปิดพอร์ต Forex นะครับเปิดพอร์ตเทรดเนี่ยครับก็จะมีโบนัสให้ 100% นะครับสูงสุด500เหรียญนะครับหมายความว่าวันนี้ คุณมีทุนนะครับสมมติคุณมีทุนอยู่500เหรียญนะประมาณ 15,000 16,000 นะ คุณฝากวันนี้ คุณได้คูณ2ไปเลย สมมติคุณเติม 15,000 คุณได้คูณ2เลยคุณได้เงิน 30,000 เลยนะเข้าไปในพอร์ต แล้วพอเงินต้นเยอะ การลงทุนนะครับมันอยู่ที่เงินต้นนะ ยิ่งเงินต้นเยอะผลตอบแทนยิ่งเยอะเอาคุณคิดภาพ ถ้าคุณ มีเงินต้น 15,000 กับเงินต้น 30,000 อันไหนรวยเร็วกว่า เงินต้น 30,000 ถูกไหมวันนี้ผมมีโปรโมชั่นถ้าเกิดคุณเปิดพอร์ตฝากเงินอ่ะเอาเงินต้นไปเลยคูณ2เป็นโบนัส มันจะเข้าพอร์ตคุณเลยคูณ2เป็นโบนัส คุณเอาไปเทรดได้เลย นะครับและถ้าเกิดคุณฝากเงินเนาะเข้าไอเนี้ยเป็นยอดสะสมหมดเลยนะ สะสมครบ100เหรียญนะครับคุณเข้าห้อง VIP ได้นะผมจะอัปเดต กราฟให้นะแล้วก็จุดเทรดที่น่าสนใจให้นะในห้อง VIP นะครับและยังไม่พอนะแค่คุณฝาก100เหรียญนะคุณได้ e-book ไปด้วย e-book เนี่ยผมจะเขียนเลยว่าถ้าคุณจะเทรดคุณต้องรู้อะไรบ้างมี checklist อะไรบ้าง ให้เป็นระบบนะถ้าคุณเทรดอย่างเป็นระบบคุณจะเป็นนักลงทุน โอเคไหมครับมี e-book แจกฟรีนะครับ e-book นี้990 บาท นะครับ อ่ะข้อที่2คุณเติมพอร์ตสะสมนะครบ300เหรียญอย่าลืมนะเงินที่คุณเติมพอร์ตคุณก็เอาไว้เทรดของคุณนั่นแหละ โอเคไหมเงินคุณก็เอาไปเทรดของคุณเลยคุณเติมเท่าไหร่ก็ไปเทรดเป็นเงินทุนที่คุณจะเอาไว้เทรดเนาะเติมพอร์ต300เหรียญเนี่ย คุณจะได้รับคอร์สเรียน7วันปั้นพอร์ต 1,000% คอร์สเนี่ย 30,000 กว่าบาท เนื้อหาในคอร์สเนี่ย มีหลายคนเรียนนะลองรีวิวดูว่ามูลค่า 30,000 กว่าบาทจริงไหมเกินด้วยซ้ำ ถ้าคุณไป take คอร์สข้างนอกอ่ะมันเกิน 30,000อ่ะที่ผมสอนอ่ะ7วันปั้นพอร์ต 1,000% จะสอนทั้งหมดเมื่อกี้ ที่คุณควรรู้เลย เช่นกราฟเทคนิค Money Management นะเรื่อง mindset นักลงทุนนักพนันอย่างเงี้ยผมสอนทุกอย่างใน7วันนี้ โอเคไหมครับก็เข้าเรียนได้เลยนะ คือคุณฝากวันนี้คุณเข้าเรียนวันนี้ได้เลยเข้าเรียนเลยทันทีทุกอย่างอ่ะคุณได้เข้าเรียนทันทีโอเคไหมครับ และถ้าเกิดคุณสะสมเพิ่มครบทุกๆ500เหรียญบางคนฝากมาแล้ว300เหรียญแล้วทยอยเพิ่มเนาะครบ500เหรียญละ คุณจะได้คอร์สเรียน Advanced 1คอร์สไปเพิ่มทุกๆ500เหรียญนะ ครบ500เหรียญแรกคุณเลือกได้เลย1ใน5คอร์สนี้คุณจะเอาคอร์สไหน อ่ะครบอีก500เหรียญก็คือครบ1,000เหรียญเนาะเติมไปเรื่อยๆครบ1,000เหรียญแล้วเราปั้นพอร์ตนะปั้นพอร์ตอาจจะไม่เข้าใจนะเอาว่าวันหนึ่งอ่ะคุณสะสมถึงเนาะ1,000เหรียญคุณก็รับอีก1คอร์ส อ่ะครบ 1,500 เหรียญเลือกอีก1คอร์ส เลือกได้เลยถามว่าคอร์ส Advanced เนี่ยมันมีไว้ทำไม มันทำให้คุณเนี่ยเข้าใจตลาดลึกซึ้งยิ่งขึ้นคอร์ส Advanced เนี่ยจะเป็นทั้งเทคนิคและ mindset เชิงลึก นะครับถามว่า7วันปั้นพอร์ตพอไหมที่ทำกำไรพอ แต่ถ้าเกิดคุณอยาก เร็วกว่านี้เข้าใจเร็วกว่านี้ไหม คือมันมีดีกับดีกว่า ก็แนะนำให้ take คอร์ส Advanced นะครับก็สะสมยอดฝาก เรื่อยๆเลยนะครบ500เหรียญก็มาแลกนะใครเทรดทองก็7วันปั้นนักเทรดทองโดยเฉพาะไปเลย นะครับใครอยากเข้าปลายไส้คมๆก็สูตรลับจับปลายไส้อะไรอย่างเงี้ยวิชาลับสารคือ detail คอร์สพวกนี้นะทักหาแอดมินได้ นะครับก็จะมี detail รายละเอียดคอร์สแต่ละคอร์สให้นะครับทั้งหมดเนี้ยถ้าเกิดคุณอยากได้นะคุณ add ไลน์ นะครับด้านล่างนะหรือว่าหน้าโปรไฟล์นะครับ add ไลน์เนาะแล้วก็ทักหาแอดมิน นะครับทักหาแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์แล้วก็วิธีการเปิดพอร์ตให้กับคุณเนาะแล้วก็ส่งขั้นตอนในการ วิธีฝากเงินทำยังไงถอนเงินทำยังไงอะไรเงี้ยแอดมินจะดูแลคุณอย่างดีเลย นะครับแล้วคุณก็สามารถเรียนรู้แนะนำนะใครเข้ามาปุ๊บนะเรียนก่อน ไอ้7วันปั้นพอร์ต 1,000% น่ะคุณเรียน3วันก็จบละ นะครับ คุณเรียนอัดไปเลย3วันจบละคุณเรียนให้จบแล้วคุณไปเทรดโอเคไหม เรียนให้จบก่อนแล้วค่อยเริ่มเทรด โอเคไหมครับเนาะนี่ก็เป็นของขวัญเนาะที่ผมอยากให้ทุกคนนะเป็น solution หมดเลยนะทั้งหมดนี้คือฟรี นะครับฟรีนะครับเพราะว่า อยากบอกงี้ ความรู้อ่ะโคตรสำคัญ ไหมโคตรสำคัญ นะครับคือผมอยากจะขอบคุณช่องหนึ่งมากนะครับ ตอนที่ผมเริ่มเทรดแรกๆอ่ะ ผมมีทุกวันนี้ได้อ่ะก็เพราะผมเนี่ย ได้ความรู้ฟรีๆจากหลายๆช่องอ่ะไม่ได้ช่องเนี่ยหลายๆช่องอ่ะทั้งฝรั่ง อ่ะคนไทยตอนนั้นมีอยู่ช่องเดียว อ่ะที่สอนเทรดหุ้น <laughs> คนไทยตอนนั้นน่าจะมีแค่2ช่องนะที่สอนเทรดหุ้นมีแค่2ช่องตอนนั้นนะยุคดึกดำบรรพ์เมื่อ9ปีที่แล้วนะมีแค่2ช่องที่สอนเทรดหุ้นแล้วก็ของฝรั่งเนาะก็คือเขาก็สอนฟรีเนาะแล้วผมก็เรียนฟรี นะครับแต่ว่าไอเนี้ยทำไมทำมาเป็นคอร์สอย่างนี้ คือ คุณต้องค่อยๆไปทีละ step ไง สมมุติคุณปึ้งมาเลย advance เลย คือสมมติคุณไม่เรียน7วันปั้นพอร์ต 1,000% แล้วคุณมา advance อ่ะคุณงงเลยแล้วทั้งหมดเนี่ยผมก็รวมเป็นคอร์สไว้ให้แล้ว โอเคไหมครับรวมเป็นคอร์สไว้ให้แล้วนะคือโอ้สอนกันหลายชั่วโมงอ่ะ นะ รวมไว้ให้แล้วนะครับก็ มาเรียนกันนะเต็มที่ นะครับจำที่ผมบอกต้นคลิปได้ไหม คนไทยเก่ง คุณเป็นคนไทยอ่ะ คือผมว่าคนไทยเนอะไหม คือคนไทยโคตรมีศักยภาพ ขาดอย่างเดียวเลยคือขาดการเรียนรู้ขาดความรักการเรียนรู้ ฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นการเรียนรู้ ให้กับคุณนะใครทุนไม่ถึง ผมมีเป็นร้อยคลิปในช่อง YouTube ช่องนี้เป็นร้อยร้อยคลิปคุณไปดูย้อนหลังได้เลย โอเคไหมครับตรงนั้นก็สอนละเอียดเหมือนกัน นะครับแต่จะประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเนาะจะไม่ละเอียดเท่าในคอร์สฟรีพวกนี้นะคอร์สฟรีนี้คือแบบ โหเยอะมากนะ4 5 8ชั่วโมง10ชั่วโมงก็มีนะครับก็อันนั้นไปจัดเต็มในนู้นนะแต่ว่าใครทุนอื่นก็เรียนฟรีนะครับ โอเคไหมครับนี่คือของขวัญที่ผมอยากจะมาแจกให้กับ ทุกคนนะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันเนาะถึงน้องๆนักศึกษานะครับที่หรือคนบางคนที่รู้สึกว่ายังไม่มีเงิน ยังไม่พร้อมที่จะเทรดเพราะไม่มีเงิน นะครับ เดี๋ยวผมเปิดโปรโมชั่นนี้ตั้งไว้แล้วกันเนาะเผื่อใครอยากอ่าน detail เนาะ ผมเข้าใจครับ ผมก็ไม่มีเงิน <laughs> คือผมเริ่มเทรดตอน18เนี่ยนะเด็ก18มีเงินเท่าไหร่คุณโอ้ผมเริ่มเทรดด้วยทุน 4,000 คือผมเอาเงินไปซื้อหนังสือประมาณเกือบ 1,000 แล้วก็เหลืออยู่ 4-5,000 นั่นแหละ ผมก็เริ่มจากไม่มีเงิน แต่ถามว่าทำไมผมถึงมีเงินได้ทุกวันเนี้ยผมซื้อบ้าน เงินสดด้วยหลังเนี้ยที่อยู่เนี่ยเงินสด รถใครเห็นรถเทสลาผมซื้อเงินสด บินเที่ยวผมบิน business class ตลอด เริ่มจากไอเด็ก18ที่มันมีทุนแค่ 4,000 เนี่ย ทำขนาดนี้ได้ไง ความรู้ครับ ความรู้ล้วนๆผมบอกเลยนะถ้าคุณมีความรู้นะ แล้วคุณขยันนะ คุณแทบจะได้ทุกอย่างเท่าที่คุณอยากได้ในโลกนี้เลย ความรู้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเรามีแรงมีเวลาเท่ากัน ต้นทุนโอเคแล้วแต่คนนะแต่ผมทุนน้อยอย่างที่บอกผมเริ่มจากเด็ก18แต่ผมมีความรู้ที่เยอะกว่าคนอื่น ผมเลยมีชีวิตที่ดีมากกว่าคนอื่น ฉะนั้น ความรู้ สำคัญที่สุด โอเคไหมครับ คุณเริ่มจากความรู้ก่อนนะเรียนฟรีกับผมได้เลยนะครับ แถมสุดท้ายแล้วจริงๆนะผมเป็นห่วงนะ ถ้าไม่มีเงินจริงๆ คุณต้องหาเงินเพิ่ม คุณแปลกใจไหมทำไมผม18มีเงินแค่หลักพัน แต่ไม่สำเร็จทุกวันนี้ ก็ผมหาเงินเพิ่มไง ผมไม่ได้แค่เทรดเว้ย ผมเทรดผมเรียนแพทย์แผนไทยเรียนสายแพทย์นะสอบทุกสัปดาห์ แต่ผมเรียนนะ ผมมีเวลาศึกษาเรื่องการเทรด ผมมีเวลาดูกราฟผมมีเวลาไปทำงานเสริมเพื่อหาเงินเพิ่มด้วย ผมรู้ว่าการเทรดอย่างเดียวทุนมันน้อยอะ เทรดเก่งยังไงอะคุณมีทุน10,000กับอีกเพื่อนคุณมีทุนล้านนึง เทรดได้ 1% เท่ากันใครเงินเยอะกว่าไอ้คนล้านนึง ผมรู้ว่าผมทุนน้อยแต่ผมเอา ไอ้เศษเวลาเนี่ยไปทำงานพาร์ทไทม์ไปขายของเอาเงินมาเติมพอร์ต มันอย่างที่บอกมันอยู่ที่ mindset อ่ะ มันอยู่ที่ความคิดอ่ะว่าคุณ อยากได้มันจริงๆไหม ถ้าคุณอยากได้คุณจะทำทุกอย่างให้มันได้ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณจะทำทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็กดติดตามช่องนี้ไว้นะเจอกันคลิปหน้านะครับในครึ่งปีหลังนี้เนี่ยจะมีคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนเพียบเลย นะครับเกี่ยวกับการเทรดแล้วก็การเงินการลงทุนนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับ